ครับวันนี้จะ กวาดพัฒนาซอย ได้หยุดอยู่บ้าน ไม่ได้ไปทำกิจกรรม แต่จะไป ทำการใช้สิทธิ์ เลือกตั้ง สมาชิกสภา เทศบาล สภาจังหวัดสจ.หรือเพื่อนฮ้องว่าสจ.นะครับ วันนี้ เดี๋ยวไปแล้วขอเที่ยวพัฒนา เส้นทางก่อนโอ้เสียงเครื่องบิน บินตับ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 ไปไหนเนาะขอดูหน่อย โอ้ไปตรวจสอบ ราชการอะไรเนาะ ขอให้ไป แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อ โอ้เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว อ๋อไปปลอดภัยเด้อ ไปราชการนั่น เห็นไหม โอ้ไปละไปละ แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อทำภารกิจให้ สำเร็จ ต่างคนต่างมีภารกิจ มี การกระทำ เพื่อบ้านเมือง ตาม อำนาจหน้าที่ คราวนี้ก็จะพัฒนาตรงนี้ โซนนี้นะครับ เพื่อความ สวยงาม ของภูมิทัศน์ ใบไม้ นำไปทำปุ๋ยได้นั่น เดี๋ยวนำไปทำปุ๋ย ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยพืชสด โอ้ ขออนุญาต Thank you madam.
Yeah.
I want chapter. Oh, you yes. I thought I keep right. I know friend. I know friend.
Okay.
I keep right.
Okay. Okay.
Okay. Okay. <laughs> Thank you. Beautiful. Beautiful. I like.
For Chinese New Year.
Okay. Okay. Oh, but here. How I
Meta.
you what's your name? Name
Meta.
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 Meta. Oh.
สวย
I
Meta.
Thao Thao. Meta.
Meta.
Oh yes, Meta.
Meta.
I keep right. I know friend. I know friend. Yeah. Kita. อ๋อเป็นชื่อว่าคิตา โอ้ beautiful. โอ้คิตา โอ้ เมตา เราเรียกเทาเทา <laughs> เป็นชื่อว่าเบตา
สวย
โอเค yeah thank you thank you. I clean, I clean.
โอ้ beautiful โอ้เด็กๆ children children โอ้สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ I like yes I like
I like.
yes
Okay.
I like speak happy.
Happy. Yeah.
I the food
Yeah.
roll yes okay I a food.
Yeah.
Yes, thank you ท่านว่าอนุญาตอ๋อนี่
Ushi.
ฟูจิโอ
Nara. No, Ushi Nara.
้ นะคะโอ้ฟูจิโอ้ยน่ารัก I like
Ushi.
I like I like
Ushi Nara.
โอ้น่ารักน่ารักโอ้ดูดูโอ้ I like I like
You like? Yeah, you like.
yes I like ใช่โอ้อ๋อเพิ่งเห็นเพิ่นมีชื่อของเพิ่นน่ารักน่ารักมาก
น่ารักน่ารักมากไหม
beautiful น่ารัก
น่ารักมากไหม
เย็ดเย็ดน่ารักฟูชิ
Ushi.
ฟูชิโอ้
<laughs> สวยมากมาก
สวยมากสวยมากอะไรสวยมากมากสวยมากมากฟูจิน่ารักน่ารัก
น่ารัก
I
Yeah.
go garden I see I food
Yeah.
yeah okay น่ารักน่ารัก I one cat.
One.
One cat yes oh six
Seven.
seven oh seven I one yes
Big house.
oh happy
<laughs>
happy the เมตตา
Yeah.
เมตตา
Meta.
เมตตาเมตตา
Meta.
เมตตา
Meta. Viens mon cœur.
Yes.
Viens. Viens mon cœur. Meta.
เมตตา
Oshi.
เมตตา
Oshi.
ทำ temple
Yeah.
เมตตา
Da.
ไรไรโอ้ดีเจ
One, two.
You
Popo.
name
Nara.
นะคะ
Nara.
โอ้
Meta, Nara, Oshi.
เมตตา โอ้เมตตานะคะโอชิ
Oshi.
โอชิอ๋อนี่เขามีโอชิโอชิ I speak name
Yeah.
yes โอชิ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 น่ารักน่ารัก
น่ารัก
happy
Happy, yeah.
happy happy นะคะ
Nara.
น่ารักน่ารักเขาเล่นด้วย เล่นกับมาดามโอเค thank you no friend oh thank you okay
Thank you. C'est bien?
I keep life yes okay
Meta.
เมตตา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  Go home, go home. Okay, thank you, thank you, madam, thank you.
On y va. Allez.